เส้นริ้วจากไม้ไผ่ หวาย หญ้าลิเภา กก กระจูด ใบตาล ใบลาน ใบมะพร้าว ก้านมะพร้าว และผักตบชวา เมื่อนำมาจักสานลวดลายขัดกันขึ้นรูป นำมาใช้สอยในชีวิตประจำวันนี้ นอกจากมีรูปแบบลวดลายที่มีเอกลักษณ์ในแต่ละท้องถิ่นต่างๆแล้ว ยังสะท้อนภาพของประเพณี วิถีชีวิตความเป็นอยู่ และรสนิยมในความงามไว้ด้วย จากการโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปทรงเยี่ยมราษฎรในภาคต่างๆ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพบว่าคนไทยในทุกภูมิภาคล้วนมีฝีมือในการทำจักสานเป็นอย่างมาก รวมถึงงานไม้แกะสลัก สืบทอดกันมาหลายชั่วคน เป็นมรดกแห่งหัตถศิลป์อันงดงามที่ควรรักษาไว้ งานจักสานที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงส่งเสริมเป็นครั้งแรก ได้แก่โครงการจักสานป่านสอนารายที่จังหวัดเพชรบุรี ส่วนงานจักสานย่านลิเภา มีจุดเริ่มต้นจากการที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพบกล่องของสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า ซึ่งมีรูปทรงคล้ายหนังสือที่มีสันหนา สานด้วยย่าลิเภา อายุประมาณหนึ่งร้อยปี และยังมีสภาพสมบูรณ์ ย่าลิเภาเป็นหัตถศิลป์ระดับสูง เคยประดิษฐ์กันมากที่จังหวัดนครศรีธรรมราช มีการพัฒนารูปแบบให้มีความวิจิตรสวยงาม ด้วยการตกแต่งกระเป๋าสตรีด้วยเครื่องถมเมืองนคร ด้วยโลหะ ทองคำ นาค เงิน หรือวัสดุอื่นเช่นงาช้างเป็นต้น เมื่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้ทอดพระเนตรเห็นต้นย่าลิเภาขึ้นอยู่ทั่วไปในป่าจังหวัดนราธิวาส จึงมีพระราชดำริให้ตั้งกลุ่มจักสานย่าลิเภาขึ้นเป็นครั้งแรก โดยมีครูจากนครศรีธรรมราชมาเป็นผู้สอน และโปรดให้นำกล่องงานจักสานย่าลิเภาของสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้ามาเป็นต้นแบบ ส่วนการจักสานไม้ไผ่เป็นงานหัตถศิลป์อีกประเภทหนึ่ง ที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเห็นคุณค่าและโปรดให้รักษาไว้เช่นกันนั้น มีพระราชดำริว่าการจักสานไม้ไผ่ลายขิด อันเป็นงานช่างฝีมือจักสานชั้นสูง อีกทั้งเวลานั้นคงเหลือช่างฝีมือดีเพียงครอบครัวเดียว ที่อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ โปรดให้มาเป็นครูที่ศูนย์ศิลปาชีพ ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ และมีพระราชดำริให้อนุรักษ์วิธีการสานลายโบราณของภาคกลางไว้ไม่ให้สูญ เช่นลายหนามทุเรียน ลายพิกุล ลายแววมยุรา งานไม้แกะสลักเป็นหัตถศิลป์อีกแขนงหนึ่งที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโปรดให้สืบทอดรักษาฝีมือช่างไว้ด้วยเช่นกัน
พระองค์ท่านรับสั่งว่าพระองค์ท่านอยากจะอนุรักษ์ฝีพระหัตถ์เหมือนสมัยรัชกาลที่สองที่เป็นบานประตูวัดสุทัศน์รับสั่งว่าเคยทอดพระเนตรเห็นแล้วไฟไหม้ตอนนี้อยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติรับสั่งว่าฝีพระหัตถ์ตรงนั้น สุดยอดของงานแกะสลักไม้อยากอนุรักษ์ฝีมืออันนั้นเอาไว้ถึงตั้งแผนกแกะสลักไม้ขึ้นและแผนกแกะสลักไม้เนี่ยท่านก็จะต้องซื้อไม้จากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้แล้วเอาไปให้ราษฎรแกะไม่ให้ราษฎรตัดไม้ทำลายคือท่านต้องซื้อวัสดุไปให้เขา
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโปรดให้จัดหาช่างฝีมือชั้นครูมาถ่ายทอดงานไม้แกะสลักให้กับราษฎรในท้องถิ่น ดังเช่นที่จังหวัดเชียงใหม่ ลำปาง และสกลนคร รวมทั้งฝึกอบรมให้นักเรียนของสถาบันสิริกิติ์ งานไม้แกะสลักของสถาบันสิริกิติ์มีสองลักษณะ คือการแกะเป็นภาพนูนบนเนื้อไม้ และการแกะลอยตัว ซึ่งมีทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ งานขนาดเล็กมักเป็นแบบลอยตัว เช่นตุ๊กตาในวรรณคดี และรูปสัตว์ต่างๆ บ้างก็ตกแต่งด้วยศิลปะจากปีกแมลงทับ งานขนาดใหญ่มีความวิจิตรการตา แกะเป็นฉากไม้จำหลักและบุษบก ดังเช่นงานจำหลักไม้เรื่องสังทอง และหิมพานต์ ความงดงามละเอียดประณีตบรรจงของงานไม้แกะสลักและงานจักสานนี้ แสดงถึงพระปรีชาสามารถในด้านศิลปะและน้ำพระราชฤทัยที่ทรงมุ่งมั่นสืบสานและพัฒนาหัตถศิลป์ของชาติให้รุ่งเรืองสืบไป